มันเปิด SPAS ว่ะปืนที่มึงถืออยู่ลูกซองเหรอโก้รู้ตัวใช่ไหม
อ้าวอันนี้ลูกซองอ่ะ
เออมันเป็น SPAS นะเพื่อนปืนคาเวียร์ มันไม่ใช่ปืนกลโก้ไม่ใช่ M16 เพื่อน
ไอ้เหี้ย
คุณนึกว่า M16
มาบอสกูถือ snipe นะเพื่อนกูบอกไว้ก่อน
เออ
หมา M200 เหี้ยปั๊ม
เดี๋ยว เปลี่ยนไปใช้จุดกัน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยมึงใจเย็นไอ้เหี้ยมันไม่ได้ snipe นี่หว่าไอ้ตัดกูนึกว่าไอ้เหี้ย ว้าว ว้าวกูยิงไม่โดน
คนแค่นี้เอาลูกซองมายิงกู
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย SPAS ขโมยแม่งเอ้ามันเก็บอาวุธทีมตรงข้ามไม่ได้ไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้
มึงไม่ได้เปิด item ไง
เอ้าทำไมมีสไนหนึ่งมันใช้ไม่ได้ด้วยมันเป็นสีแดงอะ
มันไม่ได้ซ่อมโก้ต้องซ่อมก่อน
โอ้ โคตรกะ
โอ้เชี่ยปั๊บแม่งวิ่งบวกเลยสัส
เอาโหแม่งกูเล่นลูกซองเนาะ
โอ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยโก้ไม่แตกไอ้สัส
โอ๊ยเอาไม่ได้ เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไม่ไหวว่ะเพื่อน
แม่งกูก็นึกว่าหมอบอยู่แค่ยิงศพเฉย
อะไรสัตว์มึงไม่มีสับใบมึงก็แค่นั้นน่ะ
กูไม่มีสับไว้แต่กูมีหนึ่งอย่างที่ทำให้มึงร้องไห้ได้กูบอกเลย
ไม่มีสับไว้ใช้ใจเล่นพอละ
บอสมึงเคยเห็นสิ่งนี้เปล่าปุ๊ก
ไอ้เหี้ยอะไรวะนะ
ตาย
มึงไม่รู้จักเหรอ
เป็นบอมไอ้ที่
ระเบิด
ระเบิดไอ้ตัด กูมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้มึงหนักใจได้เอ้าว่าไงโก้
หลด
โก้โก้โก้
หลดไม่ทัน
bye bye
หลดไม่ทัน
กูมี bomb แค่นัดเดียวเอ้ยกูว่าไอ้บอสมันเอา bomb มาล้างกูคืนแน่วะ
มึง
100% มาเชื่อกูยังเชื่อมั่นใน
เป็น
sniper ไว้เพื่อนกูคือมือ sniper
โอ้ยเดี๋ยว
มึงยิงกูหาพ่อ
อ๋อเออว่ะเฮีย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเขารอแล้ว มาดิ
ก็ว่าอย่าไปยิง
มาดิ
อันนี้
ไอ้เหี้ยหลอยมีดไอ้สัตว์สวยปั๊บสวย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้คนนวลเนี่ยพูดจริงๆพูดจริงๆ
รู้เปล่าว่ากูมีปืนหนึ่งมาให้มึงด้วยนะอ้น
เออกูรู้เพื่อนมาเลยมาเลย
ปืนมาให้มึงด้วยนะอ้น
กูก็มีปืนหนึ่งรอเซอร์ไพรส์มึงอยู่เพื่อน
ไอ้ชอบ มันอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ตรงหลังขวา
กูอยู่ตรงบันไดมึงมาตรงสะพานอ่ะบอสมาดิ กูพร้อมเจอมึงอะเพื่อนโอ้
อะไรวะ
snipe เหรอบอส snipe เหรอบอส
ไอ้ใครยิงกูวะ
มึงเจออันนี้กูเพื่อน
โห
แกมา
ไอ้เหี้ย มา
มากูจะเป็นเหมือนคาเวียร์
ไอ้เหี้ยคาเวียว่ามาว่า SPAS เหรอ SPAS เหรอ SPAS เหรอโก้โก้โก้จะหนีเหรอโก้จะหนีเหรอโก้จะหนีเหรอ
โห โอ้ยา
เฮ้ยไอ้บอสมันมาไอ้บอสมันมาบอสกูเห็นมึงนะเพื่อน
ยิงหาไม่ได้เลย
กูเห็นมึงนะเพื่อนกูดักไปก่อนเลยกัดเลือดกัดเลือดเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไหว
ไปตามมาตามมา
เฮ้ย ระยะปั๊บเวียดมันโลเวียดมันโลเวียดมันโลกูพูดเลยเวียดมันโลมาก
โอ้ไม่ตายไอ้โก้มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูคุ้มกันเองเดี๋ยวกูคุ้มกันเอง มาดิโก้มาดิโก้มึงกล้าเปล่ามึงกล้าเปล่าโก้มาดิ
มันแม่ง
คือตั้งเวลาน้อย
เล่นแต่เล่นรถก็แม่งยิงแต่มุม
กองกำลัง support
มายิงยิงสู้อย่างนี้มันยิงไม่ไหววะ
ไอ้เชี่ย สกัดเลือดก่อน
เออ
ตายมันจะตายมันจะตาย
หมาโก้มึงไม่รอด
เปิดมาเข้าแกงลิง
มุมนั้นน่ะไม่รอดหรอกโก้เอาจริง
เนี่ยอยู่ดีๆข้างก็แหลก
อย่าลอย
ยากจังวะไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวทำไมเครื่องมันแหลกนะแบบกราฟิกเลย
มันเกมมันเป็นที่เกมโก้บางทีเกมแม่งก็แบกทุกคนเลยเป็นทุกคนเลย
เฮ้ย
เกมกาก
เออ
เกมมันเก่ามันไม่ค่อย support โก้กูเห็นนะมึงจะทำอะไร
เกมกากจริง โอ้ยเดี๋ยว เออ
ไอ้อ้วนอยู่ไหนวะ
หากูไม่เจอเด้
เฮีย
กูเป็นเหมือนปีศาจบอสกูเป็นเหมือนปีศาจไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัสชิบหายวะ
อยู่ไหนวะ
ว้ายไอ้เหี้ยกระสุนหมด เฮ้ยสองควงว่ะมาสองควงก็สองควงเพื่อน
แค่
เฮ้ยปั๊บถ้าแพ้นี่คือเสียหมามากเลยนะของทีมเราโหดขนาดนี้
อ๋อเขาหายไป
มาดิ
อยู่ดีๆมาตายเฉย
โอ้ยเหี้ยมันไม่เหี้ยแล้วมันไม่เคยแท็กไม่ตาย
เรียบร้อย
เอออยู่หลัง
มาสองควงก็สองควงไอ้เหี้ยกูบอกเลยสองควงใช่ไหมกูกับมี่มาสองควง
เออ
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยกลายเป็นสงครามกลายเป็นสงครามแล้วครับจังหวะนี้เอ้ย
โอ้เหี้ยหามายิงกูเลยว่ะ
โอ้โหเชี่ยหัวแตก โก้อยู่ไหนนะลาโก้ดีกว่า
นั่นแหละนั่นแหละขวาขวา
โอ้ยเหี้ยสับไม่ทัน
ตัวเด้งตัวเด้งตัวเด้ง
โก้มึงอยากตัวเด้งใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดให้สัตว์ล้อเวียนเหรอล้อเวียนเหรอ
โอ้ยโก้
ตัวเด้ง
โก้โก้กูบอกเลยปีศาจจะไม่ว่ามึง
โอ้ยใช่เลยนี่คือกลัวเลยวะ
โก้โก้กูบอกเลยปีศาจจะไม่ว่ามึง
โอ้ยอีกสองตัวเพื่อนมาแค่สองตัวให้ยิงไอ้เป้าให้ได้
อ๋อ ยิงทะลุได้ไหมนะเออ
เรียบร้อยโก้ไอ้เชี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูโก้กูบอกเลยเดี๋ยวมึงเจอกู
ที่ไหนวะ
กูแค่ยิงตามเกมกูผิดอะไรเนี่ย
ใช่กูแค้น
อ๋อ
เออ
กูแค้นโก้
เฮ้ยแล้วกูทำไมเป็น
กูแค้น กูแค้นไอ้เฮียนี่ด้วยไอ้เฮียนี่ด้วยตัวลอยลอยไปดีลอยไปดีกูแค้นกูแค้น
เฮียไม่เล่นปีปลอมมัน
กูแค้นกูแค้นอยากลอยเหรอ
เล่น ปีปลอม
แขนจริงเลยเนี่ย
โก้กูแค้นกูแค้นกูพูดเลยมึงอยากลอยเหรอฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเวกเตอร์อะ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 เวกเตอร์เหรอ
ไอ้เหี้ยแม่ง ผมไม่โดนที
เวกเตอร์เหรอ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 วู้
ผมไม่โดนทีไอ้เหี้ยกดทีเฉย
กูบอกไว้ว่ายานี้ยังไงกูก็ได้เพื่อน มาเลือดกูเหลือสองเพื่อนกูบอกเลยเลือดกูเหลือสองมาเลยมาเลยว่าไงโก้
เอ้ยเดี๋ยวปืนเดียว
ได้โก้
จะร้อยจะร้อย
มึงอยากลอยใช่ไหมได้โก้มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่มึงอยากลอยใช่ไหมกูจัดให้
ว่ามันเงียบไว้
เดี๋ยว
หันหลัง อะไรมาหาพ่อโอ้ยแม่ง
การลอย
กูบอกเลยเดี๋ยวมึงได้ลอยไอ้เชี่ยไม่ใช่ไอ้โก้ไม่ใช่ไอ้โก้เดี๋ยวโก้มึงลอยแน่มึงลอยแน่กูรู้แล้วมึงอยู่ไหนมึงลอยแน่
เอา เนี่ย
กูไล่ว่ามึง
แค่มือแค่มันลอย
กูจะไล่ว่ามึงโก้กูจะไล่ว่ามึงมึงได้ยินไหมกูจะไล่ว่ามึง
มึงจะรักเลิกกันนะอย่ากลับไปดิ
ตาย
กูจะไล่ว่ามึงโก้
ตายอะไรเงี้ย
ตกใจวัด
มึงอยู่ไหนโก้มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูจะว่ามึงกูจะว่ามึงเฮ้ยกูได้ยินเสียงปืนมึงอะกูได้ยินเสียงปืนมึงอะกูได้ยินเสียงปืนมึงอะ
เอ้ย
กูได้ยินเสียงปืนมึงอะโก้โก้มันตายโก้มันตายกูจะรอมันที่ฐานกูจะรอมันที่ฐานมึงตายแน่โก้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มือใหม่
มึงตายกูแน่
ผมมือใหม่ครับ
กูจะฆ่ามึงโก้กูจะฆ่ามึง
เฮ้ยเดี๋ยว
โก้โก้ตัวลอยโก้ตัวลอยตัวลอย
โอ้
มาจากไหนวะ
ลอยโก้ลอยลอยกูบอกแล้วลอยลอย
อ่า อะไรวะ
มันคือการล้างแค้นโก้มันคือการล้างแค้น
ไอ้เหี้ยปืนอักปืนบักเฉย
มีไหน
โก้กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว
เออ
เฮีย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 
ไงวะ
โก้กูจะทำให้มึงตัวมึง
ตายแล้วตายแล้ว
เยอะ
ลอยกูจะทำให้มึงตัวมึงลอยมึงคอยดูไอ้โก้กูจะทำให้ตัวมึงลอย
มาดิเนี่ย เออ
กูจะทำให้ตัวมึงลอยโก้กูจะทำให้ตัวมึงลอย
อย่าฟรีไมค์ใส่กูเฮียมันเสียงดัง
กูได้กลิ่นมึงโก้กูได้กลิ่นมึง กูได้กลิ่นมึงกูเห็นมึงแล้วโก้กูเห็นมึงแล้ว ลอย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 ไม่ดีลอยไม่ดี
ก็วันนี้วันนึง
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงโก้มึงยิงกูได้ได้ได้มึงลอยแน่ไอ้เหี้ยกูมึงลอยแน่กูจะ
ไหนเป็นไง
โอ้ยบ้าแล้วครับเหี้ย
ว่ามึง กูจะว่ามึงกูจะว่ามึงโก้กูจะว่ามึงกูจะว่ามึงกูรู้ว่ามึงอยู่ห้องนั้นกูจะว่ามึงโก้มึงอย่าคิดว่ามึงจะรอดโก้
อะไรวะเนี่ย
ตากูอีก
ไม่ปั๊บไม่ไม่ไม่มึงฆ่าโก้ทำไม
โอ้ ตัวอะไรกัน
ไม่เป็นไรเพื่อน โก้กูจะรอมึงที่หน้าฐาน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนไอ้เจ๊โก้กูรู้มึงอยู่ในฐาน ไม่ทันไม่ทันได้ได้โก้ได้ได้
กู ออกเกมไปเบาเสียงแล้วกันได้ไหม
ได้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 โก้
กูฟังกูทางแล้ว
ทองหา
มา
ทองหา
มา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 โก้หนึ่งตัวได้หนึ่งชีวิตเท่ากับเป็นการเทรดที่ลงตัว กูเจอมึงอะมึงลงไอ้เชี่ยชักไม่ทันไอ้สัส
ใครเขาอยู่นั้นกันไม่ใช่เมตา
นี่ไงไอ้เชี่ยนี่
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไอ้บอส
ยิงใส่กันด้วยเหรอวะ
โก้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 
ยิง
กูตามหามึงอยู่นะ I'm coming for you bro I'm coming for you
ไว้
ได้ได้ได้แบบ
เออสัญญาอะไร
กูได้กลิ่นมึงกูได้กลิ่นมึงโก้กูได้กลิ่นมึงมึงเกิดอยู่ฐาน
เรียกเขาเงียบเลยไอ้เหี้ย
แม่ง
กูจะไปฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง
แม่ง
เหมือนโรคจิตเลย
เพื่อน เพื่อนกูพูดไปหมดแล้วกูยังไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
บอลไปตายพร้อมกับกูไปตายพร้อมกับกูไปตายพร้อมกับกู
อุ้ย
กูจะวางมึงลงนรกด้วยโก้กูจะวางไปเฮ้ยโก้มึงยิงปั๊บเหรอมึงยิงปั๊บเหรอ
โอ้ยิงมันโก้ยิงมันโก้เอาให้ตายให้ตาย
โก้มึงมาดิมึงมาดิโก้ไปตายพร้อมกับกู
อ่า
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปตายพร้อมกับกู
แรงกรอกไปรอแจมกันไม่ไหวละ
กูเห็นไอ้บอสแล้วกูเห็นไอ้บอสแล้ว
โอเค ว่าอย่าจะได้มีปืนหลังสงบสุขก็ดี
อุ้ยเหี้ยโดน
ไม่เอ้ยคือเดียวไอ้ที่
เอา
เฮ้ย
เอาแค่เหรอ
อย่า
มาโก้มาอยู่ทีมกูเพื่อน
ขอเบาก่อน เจ็บหู
เออ